พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนะคะหนุ่มโจยมนินทร์ฟาดเดือด ห้ามยูทูบเบอร์ช่องนี้ทำข่าวเด็ดขาด มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะ หลังจากที่ช่วงเดือนก่อนเนาะมียูทูบเบอร์โอ้โหทำข่าวเป็นข่าวเท็จ ข่าวไม่เป็นความจริงทำให้องค์กรทำให้ อาร์ เอฟ ซี นะคะ แตกแยกกันทุกถกเถียงกันแบบสนั่นไหวมากๆเลยกับช่วงก่อนที่ผ่านมาเนาะจนล่าสุดค่ะบอสโจออกมาโพสต์อีกครั้งแล้วสำหรับเตือน เตือนมากๆเลย อย่าทำแบบนี้อีกไม่งั้นเจออ่าพี่น้องคะก่อนอื่นนะคะ ขอมาอ่านโพสต์แรกก่อนสำหรับประมาณช่วงเช้าๆหรือเปล่าเนาะทางหนุ่มโจยมนินทร์เขามาโพสต์เรื่องราวนี้เพราะว่าเพื่อนบอกว่า สังเกตไหมครับอ่าสังเกตไหมครับ ตั้งแต่ผมห้ามก็คือประกาศยูทูบเบอร์บางช่อง ไม่ให้เล่าข่าวถึงอุ๋งอิงและสาวน้อย และศิลปินของสาวน้อยแทบไม่มีดราม่าเลยอ่า เอฟ ซี มีความสุขมาก ศิลปินดูกลมเกลียว ไม่มีอะไรมากคิดทำให้ปวดหัว ส่วนช่องที่ทำคลิปทำข่าวเล่าข่าวในเชิงบวก พลังบวก เรารักและศรัทธา พร้อมสนับสนุนและเกื้อกูลไปพร้อมๆกัน อันนี้คือเป็นโพสต์แรกนั่นเองค่ะ แล้วก็โพสต์ต่อมาค่ะหนุ่มโจยมนินทร์ออกโพสต์บอกว่า คนอย่างผมไม่มีหรอกครับ ที่จะผลักมิตรให้เป็นศัตรู ผมสร้างศิลปินจนมีชื่อเสียง จนวงปัง ผมต้องลงทุนลงแรงไปค่อนข้างครึ่งชีวิตของ แต่ไอ้พวกชุบมือเปิด หารายได้จากการเกาะกระแสด้วยการทำคลิปทำข่าว ในเชิงดราม่า ในเชิงลบเพื่อหวังยอดวิว การสร้างรายได้ให้ตัวเอง อืม สร้างเรื่องให้ศิลปิน แต่ละวงของผมเนี่ยมีดราม่าอยู่ตลอดทำให้องค์กรผมแตกแยก ผมไม่ยอมหรอก ลูกวงผมห้าร้อยชีวิต เขาต้องฝากความหวังความฝากอนาคตอะทำมากินกับผมและองค์กรของผม ผมต้องปกป้องและรักษาไว้เพื่อความมั่นคงขององค์กร และการยืนระยะยาวของศิลปิน ความสง่างามของศิลปินอ่าส่วนยูทูบเบอร์ช่องดีๆ มีเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นเป็นแสน ที่ทำแล้วก็เสนอข่าวของของสาวน้อยเนาะพูดในเชิงบวก และส่งเสริมในภาพที่ดี ผมรักและเคารพศรัทธา และสนับสนุนเกื้อกูลไปพร้อมกันครับอ่าพี่น้องคะแล้วก็บอสโจค่ะโพสต์อีกบอกว่า เดี๋ยวมันจะมีไอ้พวกไปพูดไปโพสต์ใน ต่อต่อโจมตีองค์กร พูดใส่ร้ายศิลปินสาวน้อย สร้างเรื่องลบๆ เล่านิทานงั้นงี้ เดี๋ยวก็อ้างว่าได้ข่าวมาจากวงในว่าวงในวงในบ้าง เอาข่าวมาจากในวงบ้าง ส่วนเรื่องเท็จๆศิลปินสาวน้อยโดนเยอะ ขนาดผมยังโดนไปเยอะ อย่าตกเป็นเหยื่อ อย่าหลงเชื่อหลงกลโซเชียล พวกนี้เด็ดขาดนะครับอาทีมหลังบ้านผมกำลังดำเนินการอยู่ครับอ่าพี่น้องคะเป็นยังไงบ้างกับหนุ่มโจยมนินแล้วล่าสุดค่ะ ออกมาโพสต์อีกเช่นเคยค่ะ กับเหตุการณ์ที่ณตอนนี้ปักหมุดโพสต์ไว้ ใต้ รูปโปรไฟล์เลยสำหรับโพสต์ในการสั่งห้ามคือถ้าใครนะคะมาส่องเฟซหนุ่มโจยมนินทร์จะเห็นเลยว่าสั่งห้ามยูทูบเบอร์ช่องนี้พี่น้องคะนี่เลยค่ะเป็นใต้โพสต์ของเฟซของบอสเนาะนี่คือเป็นโพสต์ที่เพื่อนได้ปักหมุดไว้เพื่อนนะคะบอกว่า ย้ำอีกทียูทูบเบอร์ช่องดังกล่าว ผมไม่อนุญาตให้พูดถึงและเอ่ยถึงวงผมศิลปินสังกัดและลูกวงของผมลูกสาวผมจะเรื่องใดๆก็ตามพร้อมกับ อ่าแฮชแท็กเนาะอ่ะพร้อมกับขีดไว้ว่าช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับอย่าไปติดตามเด็ดขาดมีประมาณ หกช่องพี่น้องคะอาจจะเป็นช่องเก่าด้วยบางคนก็สร้างสองใหม่ขึ้นมาเพื่อนสีมาเบาอันนี้คือบอสโจคือตามสืบทันเร็วมากว่า ห้ามอืม ถึงคุณจะเป็นคนเดียวกัน แต่มาสั่งสองใหม่เว้าเชิงบวกกับบ่ได้ ผมบ่ให้เหตุนะคะในการที่พูดในครั้งนี้เนาะแล้วก็ช่องไหนก็ตามแต่ให้แฟนคลับลองไปลองไปดูกันใต้โพสต์ของบอสโจนะคะเราขอไม่เอ่ยในนี้เนาะว่าแต่ละช่องเป็นช่องใครบ้างแล้วก็บอสค่ะบอกว่าไม่ต้องมาโหนไม่ต้องมาพูดถึงเพื่อหวังเอายอดวิวไม่ต้องมาทำคลิปพูดถึงพวกเราเลยคุณจะไปเล่าข่าววงไหนศิลปินไหนก็เรื่องของคุณครับเชิญไปเลยครับอ่า เอฟ ซี กำลังมีความสุข เอฟ ซี อีหลาจริงๆและ เอฟ ซี เราจริงๆห้ามไปสนับสนุนช่องพวกนี้ช่องนี้ที่อีลาที่ที่เราเก่ามาข้างบน เอฟ ซี อีหลาจริง เอฟ ซี สาวน้อยจริงควรเชียร์และสนับสนุนช่องที่เป็นพลังบวกและเชียร์ที่ส่งเสริมศิลปินในองค์กรเชิงบวกและไม่สร้างความแตกแยกในองค์กรพร้อมกับลงท้ายด้วยว่าโจยมนินทร์ผู้บริหารอ่าพี่น้องครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวนะคะของหนุ่มโจยมนินทร์คือไม่ยอมครับ ในการที่คุณมาสร้างข่าวเท็จข่าวทุกๆอย่างเนาะเพราะว่าณตอนนี้ค่ะทุกคนจะรู้กันว่าองค์กรสาวน้อยหรือว่าศิลปินคณะยังก็ตามแต่ของสาวน้อยนะตอนนี้คือ อยู่อย่างมีความสุขไม่มีข่าวดราม่าไม่มีเรื่องราวที่จะมาทำให้กระทบจิตใจทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่งหรือวงสองก็ตามแต่ณตอนนี้นะคะคนในวงเขามีความสุขกันมากๆเลยหลังจากที่บอสได้มีการสั่งห้ามแต่ละช่องไปทุกคนสังเกตเห็นไหมเนาะในการที่บอสสั่งห้ามไปช่วงปีก่อนบอสสั่งห้ามไปว่าห้ามช่องนี้ทำช่องนี้ทำณปัจจุบันณเวลานี้ข่าวดราม่าข่าวโจมตีซึ่งกันและกันมีน้อยจริงๆอาจจะไม่หมดแต่มีน้อยมากน้อยกว่าที่บอสไม่ออกมาโพสต์ด้วยซ้ำอืมดีแล้วที่ทางบอสออกมาพูดออกมาทำให้ชัดเจนในเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะแล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์จากแฟนคลับบ้างแต่ละคนก็พูดเยอะแล้วก็หนุ่มโจค่ะออกมาตอบกลับคอมเมนต์บอกว่าสังเกตไหมครับตั้งแต่ผมประกาศห้ามยูทูบเบอร์บางช่องไม่ให้ทำข่าวอิงคือทุกวันนี้ทุกคนมีความสุขมากไม่ว่าจะเป็นศิลปินทั้งหนึ่งหรือสองไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งหนึ่งหรือสองตามแต่ทุกคนมี ความสุขกันอย่างมากๆเลยในทุกเรื่องราวนั่นเองค่ะโอ้โหเยอะพี่น้องคะในการที่ ในการที่ช่องแต่ละช่องเราทำข่าวเชิงลบเนาะบางคนบอกว่าเห็นในช่องตอตอยังมีเอาข่าวไปลงโจมตีอยู่เลยนะบอสช่วยจัดการหน่อยบอสบอกว่านี่แหละกำลังดำเนินการ ก็ต้องรอต่อไปนะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการดำเนินการของทางบอสนะคะว่ามีการโจมตีเพราะว่าทุกวันนี้นะคะว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปแดงหรือว่าแอปตอตอนี่เยอะมากๆเลยแล้วก็ ทำเท่าที่เราเห็นเนาะถ้าอันไหนไม่เห็นก็แฟนคลับก็คอยเป็นหูเป็นตาให้กับทางบอสด้วยในการที่ไปเจอเรื่องราวนั่นแหละอืม ในตอตอมีเยอะครับบอสนี่แค่นิดๆยังไม่หมดมันมีอีกเยอะ จริง ในตอตอมีเยอะจริงๆพี่น้องคะทราบสังเกตมาเบิงเนาะเพราะแต่ละคนสร้างแอคขึ้นมาได้ง่ายค่ะแล้วก็แบบว่าโจมตีเขาโดยตรงในการที่ พูดให้เขาเป็นเท็จพูดให้เขาโจมตีเสียหายกันอ่า เยอะมากแฟนคลับแต่ละคนคอมเมนต์ ยาวบักคักพี่น้องคะปานกระดาษ เอ สี่ บางคนคอมเมนต์นะคะเนี่ยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเด้อพ่อในตอตอดราม่าหลายบักคักพยายามจะไม่เสพไม่ไอ้นี่แหละแต่มันก็อดไม่ไหวมันไปเจอแล้วรู้สึกไม่สบายใจนั่นเองค่ะอ่าจัดการเลยค่ะกำลังใจครับจาก เอฟ ซี สาวน้อยอดสวาแน่ต้องแบบนี้แม่บอสสุดยอดครับผมนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถึงเรื่องราวเนาะทางหนุ่มโจยมนินคือสั่งห้ามแล้วสำหรับ YouTube ช่องแต่ละช่องที่ได้เอ่ยมาก็ขอให้หยุดนะคะอย่าทำข่าวเกี่ยวกับสาวน้อยหรือว่าองค์กรสาวน้อยให้ทำข่าวคณะอื่นนั่นแหละก็ตามที่บอสได้พูดไว้เนาะสำหรับวันนี้พี่น้องคะก็มีข่าวเรื่องราวเพียงนี้ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ